เฮ้ยนี่ฉันเล่าต่อ มีคนบอกว่าทางหูทิพย์ฉันนะบอกว่า แกใช้กานิเย่อย่างเดียว พูดสองรอบแล้ว เมื่อกี้อ่านแล้วลบใหม่ไงเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าลบหรือเปล่า <laughs> หมายถึงว่า ฉันจะเล่าให้ฟังเหมือนกับว่า บอกว่าแกใช้กานิเย่อย่างเดียว แกอย่าผสมครีมเดี๋ยวหน้าแกพัง ฉันก็บอกว่า เออ ฉันก็คิดอยู่มันเหมือนเปลืองด้วยไง มันจะตัดรายจ่ายตรงนี้ไปซื้อเดตตออะไรได้ไง แต่ด้วยความที่แบบว่า มันติดอ่ะ <laughs> ติดแบบว่า อันนี้มันปรับสภาพคนขาวไปก็ติดครีมนี้อีก ฉันก็เลยบอกว่าแกต้องคิดดีว่ามันเปลืองเงินแกเอาไปซื้อเดตตอได้ ก็ใช่ไง ฉันเข้าใจในจุดนี้นานมากแล้วอ่ะ แต่ก็ใช้กระปุกนี้ฉันก็ไม่ซื้อแล้วเข้าใจปะ ลงทุนไปกับหน้าเพื่ออะไรเนี่ย เออ ฉันพอดีว่าเขาให้ฉันไปดูคลิปวิดีโอที่เหมือนมีผู้หญิงมาเต้นยั่วๆอยู่ตามแบบ รถใช่ไหมล่ะ แบบว่าที่ลองสังเกตดูว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง แบบว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงอันดูขนาดนั้นไม่ไหวหรอกมั้ง <laughs> ให้ดูว่าเขานิสัยเป็นยังไง เขาชอบพูดคุยกัน เราก็ทำตรงข้าม ถ้าเราจะเรียนรัฐบาล แต่ไอตอนฉันเรียนอ่ะ ฉันไม่ทราบ เข้าใจไหมล่ะ คือฉันได้แต่คิดอยู่ในหัวสมองฉันอย่างเดียวเลยว่าโอ๊ยทำไมต้องเดินไกลขนาดนี้วะ มอไซค์ก็ไม่รับปัญหาสังคมเบียดเบียนสัตว์โลกวะ ฉันก็คิดโอ้ยนี่กูเป็นปัญหาขนาดนี้เลยเนี่ยด้วยน้ำหนักใช่ ฉันเป็นปัญหาด้วยน้ำหนักตัวของฉัน แล้วพอหันหน้าไปพึ่งพาแม่ แม่ ไม่มีเงิน <laughs> เข้าใจปะแม่ก็จะบอกแม่ไม่มีตังค์นะ อย่าขอตังค์แม่เยอะสิอย่างเงี้ย แม่ก็จะบอกแม่ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เขาใช่ไหมคนไม่มีตังค์รองเท้านักเรียนไม่มีเงินซื้อเลยจ้ารองเท้านักเรียน รองเท้านักศึกษารองเท้านักเรียน พอพยายามไม่ได้สักพักก็คือต้องทนไว้หลายปีมาก ประมาณนั้นแหละ โอ้ยพ่อฉันไม่ได้ได้เรื่องอย่างที่พวกแกคิดหรอก <laughs> แต่ก็จริงๆแล้วมันก็คือพ่อก็คือของขวัญที่มีค่า พ่อจิ๋วคือของขวัญของฉันที่มีค่า แต่ก็อย่างที่ฉันคิดนั่นแหละ ไม่ได้ได้อะไรขึ้นมาหรอก <laughs> ถ้าเทียบก็ยังดีกว่า ไม่มีอะไรเลยไง แกชอบว่าพ่อว่าแม่ว่ะ จริงๆนะฉันไม่ได้ว่าพ่อว่าแม่ฉันไม่ดีนะ หมายถึงว่าพ่อแม่ฉันน่ะดี ดีมาก ก็คือว่าแต่ด้วยว่าเราเป็นเด็กใช่ไหมล่ะ เราเห็นเพื่อนมีเราก็ขอจังเลย นู่นนี่นั่นขอ ไม่เคยได้อะไรเลย แล้วฉันก็เหมือนรู้สึกแย่ก็จะมีทองนะ ตอนช่วงฉันไม่ปกติฉันก็ขายทิ้งนะ แล้วเหมือนกับว่า ก็ดีอ่ะน่าจะดีมั้งถ้าเขาคิดถึงอนาคตของเรามากกว่านี้อะไรแบบเนี้ย เขาจะว่าเราใช่ไหมล่ะโอ้ยว่าไปเถอะว่าให้ตายไปเถอะทำได้แค่นี้แล้วฉันทำมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่ว่าฉันไม่ทำเลยนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่จับเลยนะ ฉันก็ยังจับบ้างแต่จะมีเรื่องทำความสะอาดบ้านก็มีเถียงแม่บ้างเนี้ยทำให้ฉันรู้ว่า ถ้าฉันไม่สะอาดนะฉันจะเป็นโรคนะอะไรแบบนี้เมื่อตอนที่ฉันเริ่มโตนะก็มีคนบอกว่าฉันต้องทำความสะอาดตัวเองนะจะได้ไม่ป่วยอะไรแบบนี้เพื่อที่จะบอกว่าอัดวิดีโอบอกพวกแกได้แหละว่าสิ่งที่ฉันทำได้อะไรบ้าง ก็ดู ดีขึ้นนะดูแบบว่า ไม่ดูดีขึ้นหรอกดูว่าชีวิตเหมือนกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ ประมาณนั้นแหละขนาดเรากำลังจะที่ จะล่วงโรยลงไปเรื่อยๆอ่ะ แต่สำหรับฉันอะชีวิตฉันจะกลับทันทีเลยฉันไม่ใช่คนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตฉันคือคนที่กำลังร่วงโรย เพราะว่าด้วยความที่มีทิพยสูตรนั่นแหละ แล้วก็อ่านบวกกับ มีเจโตปริยญาณด้วยเงี้ยทำให้การอ่านใจของฉันมันทรมานเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโอ้ยนี่กูต้องทนทรมานอย่างนี้นะถ้าพ่อแม่กูไม่มีตังค์เนี่ยกูตายแล้วนะถ้าพ่อแม่ไม่มีเงินเลยเราจะทำยังไงล่ะป่วยแบบเนี้ย ฉันคิดแบบนี้